ฮัลโหลฮัลโหล กี่รอบแล้ว มามามา ไป adventure แล้วไป adventure
โอ้ผู้สาวผู้สาว
ไหนโซน adventure อยู่ตรงไหนที่เขาอยากให้เราไปเที่ยว เบาๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบาๆนะจ๊ะอย่ามาใกล้กันนะโน่นไปทางโน้น ไปทางโน้นไปทางโน้นถึงได้ไปดูโซน adventure เออ เราจะไปโซน adventure กัน ดีไหมเฮงเฮงดีไหม ดีไหมดีไหม ไปอีกไปอีก ไปอีก มันซ่อนนะ
บนนักดอก
โอ้ มันเล่งแห้งไปเนี่ยมันไปเร็วโพดเงียบเอง เดี๋ยวพ่อจะตกใจ อ้าวเป็นไรจับดีๆ รูนรูนโอ้ทางนี้ก็มีที่จอดรถเยอะแยะเลยเนี่ย เข้ามาข้างในก็ได้ไหน adventure อยู่ตรงไหนนั่น โอ้ ยังไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่เลย ขี่รถเล่นเฉยๆ ทำอะไรกันเนี่ย ปลูกต้นอะไรคะนี่ น้ำพุต้นน้ำพุเหรอ เนี่ยพ่อหัวดีป่ะก่อน โอ้ขี่รถอ้อมดูนาเฉยๆเนี่ย
ต่อ
รางรถไฟมาแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เดิน
นี่ไงเดี๋ยวพามาไงนั่งรถไฟยังครั้งที่แล้วได้นั่งรถไฟยัง เดี๋ยวรอบหน้านะเขา เดี๋ยวรอบหน้าเขาจะพาวิ่งไกลเลยแต่รางรถไฟมาแล้ว
แต่ก่อนนะรอบขี่รถรอบแค่เครื่องบิน ต่อไปเราก็ไปรอบเครื่องบิน
สระว่ายน้ำนะรอบหน้านะ
โอ้มีสระสี
แม่มานะรอบหน้า
ฟ้าดู
พนักงานขับรถ สาวน้อยเมืองสว่างนั่นครับ
ขับรถค่ะหันไฟไม่ได้ รถไฟรถไฟทดสอบจ้าทดสอบ รถไฟมารถไฟมา มีรถมาด้วย รถมาด้วย โอ้ได้ขี่รถไฟ ซีสตาร์แอนด์รีสอร์ทสว่างแดนดิน สุดยอดมาก อันยักอันยัก อันเดียวสาวนะเมืองสว่างสิพาด น้องยักษ์
บ่าวยักษ์ บ่าวยักษ์
ไปขึ้นรถไฟ รถไฟฟ้าก็ขี่แล้ว เหลือบ่ทันได้ขี่แต่มา กับรถไฟ รถไฟกำลังมารถไฟกำลังมา เอาทำทามามามา มายกนี่สิท่านเขาบ่ คณะเด็กบ่ได้ซื้อตั๋วเขาสิบ่ได้ขึ้นเด้ สิท่านบ่เอาก็บ่กินนะนี่มันสิเหี่ยเด้ดูดดูดดูด เออ ดูดดูดรถไฟกำลังมารถไฟกำลังมาสายัณมา นั่นไง อ่ะโอ้ ถ่ายรูปแอคชั่น มารอรถไฟมารอรถไฟเร็วๆ มาเขาจากกันแดเบิดนึง รถไฟรถไฟ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายรอด้วยรอด้วย ไม่ทันรถไฟเลย
บ้านนอกเขตรถไฟคือซุมนี่แหละจ้า
เนาะ ยังก็
เห็นผู้สาวอยู่ไหน
บนนะ
เห็นแต่เปิดผู้ไหน
เห็นยังไงเห็นยังไง เห็นผู้สาวอยู่
เห็นผู้สาวโอ้เห็นผู้สาวสวยสีน้ำเงิน
เกมา เกมา
สีน้ำเงินนั่นมาขมีมาขมี มาขมี ไอ้ยากจะขี่ว่านั่นมาแบบนั้น โอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
โอ้ยนี่เฮงขึ้นไปเลยนะก็หมด
อืม
ตัวนี้ขึ้นไปแล้วหลักหักเลย
เท่จังเลย เท่จังเลย เท่จังเลยค่ะ มาจากไหนคะ โอ้อุดร ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สว่างแดนดิน สุดยอด ไป เราเที่ยวจนมืดเลยวันนี้
พ่อเฒ่าไปถู หน้าแม่เฒ่ากะใสนำ
มาสร้างว่า
สบู่ดีทิพย์ ลองดู
เอาผมจะเอาไปใส่ลองเบิ่ง
เออนี่แหละบ่ได้ตัดข้อยากดอกเว้าเล่นหยอกซื่อๆดอก
ถ้าเทียมันรอคือไอ้เนาะ
เออเบิ่งหน้ามันหยังมันต่างกันคือหยังนี่
สบู่ดีทิพย์ฮันนี่โกครับ